ถูก
ก็
มันถูกเดี๋ยวเด้อนับก่อนงวดที่ 1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6งวดที่7แต่ว่าก็ต้องขอบอก
ครับ
FC แฟนคลับของ บ่าวอีสานทิดแก่นกับอ้ายพองๆเด้อว่างวดที่ผ่านมางวดล่าสุดวังหัน309กับ87เนี่ยมันหลุดเด้
โอ้หลุดบ่ครับงวดว่าหั่น
มันหลุด เดินมา 1แม่นเข้ามาต่อเนื่องเลย7งวด
แต่ว่าเข้ามาแล้ว7งวด 7งวดมา
7งวดนี่คือบ่ผิดจักงวด 7งวดต่อเนื่องเลย
บ่ผิดเลย แม่นต่อเนื่องเลย
7
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครับ
ขอเจริญพร
อ่ะ ตัวจริงเสียงจริง
พอแก่น บ่าวอีสานทิดแก่นพารวยกับไอ้คำพ้อง
พ่องๆครับ
ไอ้พองพ้อง
ครับผม
กระดนหน้าบ่พอกันแล้วก็ขอเจริญพรเจริญสุขไปถึงญาติโยม
ก็ ครับ
FC
ครับ
ของทั้งสองช่องสุผู้สุคน
ครับ
โอ้ก็หลายปีแล้วครับเนาะ
อาจารย์ไปอยู่
ไปอยู่
นครพนม หัวแต่กลับมา
ไปจำวัดอยู่ทางพุ่นบ่ครับ
ไปจำ
ไป จำวัดจำพรรษาอยู่ทั้งนครพนม ตั้งแต่ปี 64ตั้งแต่ปี64
เนาะ
ตัวนี้68เหรอ
แต่ก่อนพระอาจารย์ก็อยู่วัดนี่ละ
อยู่วัดบ้าน
พระอาจารย์
ไอ้พ่องๆกับ
ครับ
พอ ที่แก่นนี่ละแต่กี้ก็ได้
บัด นี้กลับมาแล้ว
อืม
กลับมาอยู่วัดเก่าแล้วแต่ก่อนนี่ก็โอ้ บ่ได้โทรถามยากเด้แต่ว่าลางวดที่พระอาจารย์อยู่พุ่นผมก็โทรหาอยู่
อืม
แต่ว่าเป็นนั่นโทรถามเอาเนาะ
บ่ต่อเนื่องคือเห็นหน้ากันบ่ขังบ่
กับ บ่ได้ต่อเนื่องอยู่เพราะว่าอยู่ไกลก็บ่ได้ไป อันนี้ตัวจริงเสียงจริงมื้อนี้พี่น้องงวดวันที่ 1 กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว กลับมาทวงบัลลังก์กลับมาทวงแชมป์คืน
สูต รแม่น
กลับมาทวงความแม่น
อันเว้าอยู่นี่ FC สิว่าแม่นผู้ใดล่ะสิว่าเด้ อาจารย์สุศรีสะเกษนะครับอาจารย์สุศรีสะเกษ
จ้าอันสู่ศรีสะเกษ
นะครับอาจารย์สุศรีสะเกษนะครับเอา
ปีนี้ถือมาจากงวดแล้วครับอาจารย์
บ่
เดี๋ยวคุยเรื่องสถิติ
สถิติปีนี้เอาปีนี้นะ
อ๋อ
เก่าให้ฟังให้เบิ่งพร้อมเนาะให้เบิ่งพร้อมเนาะ
ครับ เอาเฉพาะปีนี้เลย
ครับครับ
ตั้งแต่ต้นปี2568มา
ครับ
โอ้จังได้สิเห็นละบาด
ตั้งแต่ต้นปี 2568 มามัน
โอ้ตัวน้อยโพดพี่น้อง เอา
ครับเอา
เป็นสถิติเหรอครับพี่น้องก็
ถูกเดี๋ยวเด้อนับก่อนงวดที่ 1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6งวดที่7แต่ว่าก็ต้องขอบอก
ครับ
FC แฟนคลับของ บ่าวอีสานทิดแก่นกับไอ้พองๆเด้อว่างวดที่ผ่านมางวดล่าสุดวังหัน309กับ87เนี่ยมันหลุดเด้
โอ้หลุดบ่ครับงวดว่าหั่น
มันหลุด เดินมา 1แม่นเข้ามาต่อเนื่องเลย7งวด
แต่ว่าเข้ามาแล้ว7งวด 7งวดมา
7งวดนี่คือบ่ผิดจักงวด 7งวดต่อเนื่องเลย
บ่ผิดเลย แม่นต่อเนื่องเลย
7
มีงวดบางหนึ่งหันล่ะพอดีบ่ได้มาเฮ็ด
ครับ
บ่ได้มาทำข้อมูล
บ่ได้มาไทย
<laughs> แต่ว่าซั่น FC ก็สิเสียใจแหน่จักหน่อยอยู่เด้
ครับ ครับ
จังว่างวดนี้ก็ไปต่อ
ครับ
ครับ
หรือสิจังไดเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นสถิติเก่าตั้งแต่ต้นปีมาเฮาก็ผิดงวดบางหนึ่งหันล่ะ
ต้นปีมาเนี่ยถือมาตลอด
ติดต่อกันมา7งวด
7 งวดซ้อน
7งวด
หัวแต่มาผิดงวดว่าหันเอาผิดก็คือผิดแต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ
7 งวดรวด ครับ
แต่ว่าเป็นบนล่างไปกลับคือเก่าเด้สไตล์ของอาตมาไอ้พ่องๆ
ครับ
ครับ
แฟนคลับ
ครับ
กับอันบ่าวอีสานทิดแก่นก็สิฮู้อยู่เนาะ
ครับเดี๋ยว
เออมาข้อมูลมาเอาข้อมูลมาเนี่ย
งวดนี้ ก็ถือว่า ใช่ครับ
เอาสมุดของอาตมามา
โอ้
ข้อมูล
เดี๋ยวผม
สำหรับงวดนี้เด้อ
ครับ
โอ้
FC สำหรับงวดนี้
เดี๋ยวผมจะเขียนเนาะ
จะ
จะได้พร้อมเลยเนาะ
อาตมาบอกแล้วก็เขียนไปนำเนาะ
ครับ
อสุศรีสะเกษ
ก็เป็นสูตรเก่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อ ถึงว่างวดวันหนึ่งหันสิผิดไปก็บ่ได้เปลี่ยนเด้
ครับ
ยึดเก่าไปเลยนะ ยึดสูตรเก่าตามไปเลยนะ
ครับ เลขของอาจารย์บ่หลายชุดหลายหาง
บ่
เขียนถึงบ่วัน
อสู อสุ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ถึงเนาะ
ไหน
แม่น
สะว่าถือสะซอเสือสระ
เขี
<laughs>
ยนหนังสือบ่ค่อยถือเด้อเดี๋ยวนี้
เออ
งงหรอ เอาบ่เป็นหยัง
เอา
ศรีสะเกษเพราะอ่านออก
อสุศรีสะเกษ
ก็หวังว่างวดนี้มันสิเดินต่อแล้วก็ให้ FC ได้โชคดีกัน
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอก FC ผู้เบิ่งข้อมูล ให้ไปพิจารณาก่อนเด้อ
ครับ
อย่าสิไปโดดใส่ซับใส่ถึกต่อเด้
หรือเขาสักใจอยู่ดี
ถ้า
แม่นพิจารณากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับนักคำนวณนักคิดนักคำนวณ ตัวเลขเพิ่นหลายๆหลายๆท่านเบิ่ง มันอาจสิ มันสิตรงกัน หรือบ่ตรงกันจังใดก็ค่อย
งวดบ่หันมันหลุด หัวแต่หลุดงวดแรก
แม่น แม่นของปี
ครับ
งวดแรกของปี
งวดนี้
เอาวิ่งครับ
สำหรับปีนี้เริ่มเลยเนาะเอ้ย
ครับ
ครับ
สำหรับงวดนี้เนาะ
ครับวิ่งครับ
งวดวันที่1มิถุนายน2568เลขวิ่ง2โตวที่ให้อาตมาที่ให้ไปก็คือ8กับ9
8 กับ 9 วิ่ง 8 กับ
วิ่ง
9
8กับ 9อันนี้บนล่างเลยบ่อาจารย์
9 อัน บนล่างบ่รู้เด้
วิ่ง 8 กับ
โอ้
บ่ได้ fix บ่ได้กำหนดฮู้
9
มี 8กับ 9
8 กับ 9
ไม่ปักหลัก เน้นไปที่ 9
เน้นไปที่เลข9
เน้นไปที่ 9
วงกลมแดงๆเลยเนาะตัววิ่งเน้นที่9
เออ
9
อันนี้สูตรเก่าเด้อ FC ญาติโยมสู่คน
ครับ
ครับ
สูตรเก่าอาตมาบ่ได้เปลี่ยนเด้
จับคู่ครับ
ครับ
จับคู่บาดนี้ เริ่มที่เลข8ก่อน เลข8ก็สิมี85กับ86
8 5
85 86
เอา FC ก็เขียนไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะ
เออ
ครับถ้ารอแอดมินเขียนอาจจะช้าจักหน่อยหนึง
85 86
85 86
ไปกลับเด้อย้ำว่าไปกลับบนล่าง
โอ้ครับ
ไปกลับด้วยครับ
85 86เบิดแค่นี้หลัก8ที่ให้
ครับ
หลักเก้า
ต่อไปหลักเก้า
เก้าเก้าห้า
95 96 97
95 96 97
95
96
96
คิดว่าสิโชคดีอยู่ดอก กลับมาถิ่นเก่า
9 กลับมา
กลับมาถิ่นเก่า
ครับ มีเท่านี้ติอาจารย์
มีคือมีพิเศษครับ
แล้วก็พิเศษมีพิเศษอีกตัวหนึ่งคือ
โอ้พิเศษ
พิเศษ 93
93 แมนอีกตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้แล้วกัน
ทั้งล่างก็ได้ตัว
บอกหามีสามตัวบ่ครับ
เดี๋ยว สามตัว
บ่มี
ของพระอาจารย์เราไม่เคยเห็นสามตัวจักเที่ย
สองกับสอง
แมน
เอาแต่สองเนาะ
สูตรสองตัวเนาะ
ห้า
สูตรสองตัวบนล่าง สูตรสองตัวบนล่างนะครับ ของอาจารย์สุศรีสะเกษ
ตัวไหนก็อาจารย์
พิเศษ 93
พิเศษ
93
พิเศษ93
ย้ำว่าบนล่างไปกลับเด้อ อ่ะคิดว่าทุกคนที่โชคดีอยู่ดอกกับตัวเลขอยู่ในนี้นะ
ครับเอาพิเศษ
แต่ว่ามันสิเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ
พิเศษเนาะ
พิเศษ
พิเศษนี่93เม็ดเดียว
ตัวเน้นคือที่93บอกครับ หรือว่าจังไงครับมีตัวเน้นตัวชอบตัวที่ให้น้ำหนักให้ FC เพิ่นไปได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
นี่เน้นพิเศษป่ะครับ
เก้าเก้าเก้า เน้นเก้านะ
โอ้เน้นเก้าทั้งเบิดเลย
เน้นเก้าทั้งหมดเลย แม่น
ปากกาแดงวงกลม
95 96 97แล้วล่ะ
95 96 97
ก็สิบ่หลายเกินไปดอกติพิเศษเพิ่มมาหน่อยก็คือ93
93 เลย
ครับ เดี๋ยวผม
น้ำหนักตัวไหนที่สุดนะครับ
หนักที่สุดครับ
น้ำหนัก เก่าใดครับ
จักหางไหนครับ
มักที่สุดบ่ 96กับ97
ครับ
เอาวง96กับ97
แม่นเพราะว่ามันชนอีกกับข้อมูลอีกส่วนหนึ่งอยู่6กับ7นะ
ครับ ตัวนี้ขีดเส้น ตัวนี้พิเศษ ว้า
เอาละ
ก็สิแดงเครื่องเต็มหมดตัวนั้น
ได้
ห้า
96กับ97ล่ะตัวเน้นน่ะ
ครับวงเหรอครับ
ตัวรองก็93 95รองมาอีกก็85
จังได๋สิ
86
อาจารย์ สิใส่เบอร์โทรบ่ครับสิให้เบอร์โทรบ่
บ่ติดต่อพ่อแก่นก่อนเดี๋ยวเบิ่งกลับมาเที่ยวแรกมันสิเป็นจั่งใด
ครับ
แต่ว่าอาตมาก็ว่าโปเชอยู่นะ
เป็นงวดแรกตั้งแต่มาอยู่วัดนี่เนาะที่ผมได้มาตาม
แม่นแม่น
เอา
เพราะว่าอยู่นครพนมก็บ่ค่อยได้ให้โยม
ครับ
ทิดแก่นกับอ้ายพ่องๆบ่ค่อยได้ให้เด้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ไป
ครับ YouTube ก็บ่
แม่น
ได้ไปถ่ายบ่มีช่องไหนไปถ่าย
มันอยู่ไกลกันเนาะ
ครับ แต่ว่างวดนี้
อันนี้ปิดไว้เด้อ
ครับ
แล้วแล้วล่ะ
เอาบัดนี้ผมสิจังไดเนาะบาดใส่อาจารย์
เอาน้ำมัน
ให้ถือบ่
เอาน้ำมันนิดนึงครับเออนะครับ
ตั้งไว้ก็ได้ครับทิ้งไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ใส่
เอา
ใส่อาจารย์ถือให้ปฏิวัติ FC อ่ะก็อยากให้เห็นชัดแล้วครับก็จะเป็นลางเที่ยก็มันล้มเนาะ <laughs> เอาพี่น้องแคปได้แคปวิ่งบนล่างเด้อพี่น้อง8กับ9จับคู่85 86 95 96 97แล้วก็พิเศษ93ตัวเน้นตัวเขากันยังตัวเน้น96กับ97
แม่น
ครับ96กับ97ไปกลับเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไปกลับบนล่าง
เนี่ย
ไปกลับบนล่าง
ยังมีพิเศษอีกเด้
อ่ะมีพิเศษเม็ดหนึ่ง93
เนี่ยน้องพอมีพิเศษอีก
สถิติ7งวดติดผิดงวดเดียวงวดนี้เข้าอีกเด้อสาธุครับ
คิดว่าจังซั่นล่ะ
ครับเป็นงวดแรกแหกหมานเด้อพี่น้องอาจารย์หัวแต่กลับมาอยู่วัดเก่า
ขอให้ FC สู่ผู้สู่คนจงใส่ปัญญาพินิจพิจารณาเอาใส่การเปรียบเทียบใส่การวิเคราะห์เอาเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือนักคิดนักคำนวณเพิ่นก็หลายซุมื้อนี้
ครับ
เฮาก็ไปเปรียบเทียบเอาเนาะ
ครับ
ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังคันมักก็ลองพิจารณาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอุดหนุนรัฐบาลเด้อเน้นย้ำว่าอุดหนุนรัฐบาล
หลายๆคนที่เป็น FC ถ้าจำได้อาจารย์สุศรีสะเกษตัวจริงเสียงจริงแล้วมื้อนี้บ่ได้โทรศัพท์
ขอให้โชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภสำหรับ FC สู่ผู้ทุกคนผู้ติดตามไอ้พ่องๆกับบ่าวอีสานทิดแก่นพารวยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
นมัสการค
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น